สวัสดีค่ะ English in my Daily Life มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในช่วงใกล้กับเทศกาลปีใหม่ แน่นอนค่ะ ในปีใหม่เช่นนี้ทุกคนมักจะเดินทางไปนั่นไปนี่กันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราเลยจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการเดินทางค่ะ traveling traveling แต่ครูอ้อจะขอเน้นที่การเดินทางโดยรถโดยสารประจำทางนะคะ เพราะเป็นการเดินทางที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยใช้กันค่ะ ภาษาอังกฤษคือ traveling by bus traveling by bus จะเดินทางได้ก็ต้องมีตั๋วรถก่อนใช่ไหมคะ ตั๋วรถภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า ticket ticket ตั๋วรถโดยสารประจำทางค่ะ ก็เอาคำว่า bus มาเติมนะคะ กลายเป็น bus ticket bus ticket แต่ถ้าอยากพูดถึงตั๋วโดยสารประเภทอื่นๆนะคะ เราใช้หลักการของ compound noun ได้เลยนะคะ เอาคำนามอีกคำมาเติมข้างหน้าคำว่า ticket ค่ะ ก็จะกลายเป็น train ticket train ticket ตั๋วโดยสารรถไฟค่ะ plane ticket plane ticket ตั๋วเครื่องบินค่ะ เมื่อพูดถึงตั๋วโดยสารค่ะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ค่ะ คือ one way ticket one way ticket one way นะคะ ก็แปลว่าทางเดียวใช่ไหมคะ ก็คือตั๋วเที่ยวขาไปหรือขากลับเท่านั้น ดังนั้นนะคะ return ticket return ticket ก็แปลว่าตั๋วไปกลับค่ะ เมื่อได้ตั๋วแล้วนะคะ เราไปขึ้นรถกันค่ะ เราไปขึ้นรถกันที่ bus station bus station bus station นะคะ ก็เป็น compound noun เห็นไหมคะ เราเอาคำว่า bus นะคะ มาบวกกับคำว่า station ที่แปลว่าสถานีนะคะ ก็แปลว่าสถานีรถโดยสารค่ะ คนพร้อมตั๋วพร้อม ตอนนี้รถจะออกแล้วนะคะ เวลารถจะออกค่ะ เราใช้กริยา leave leave แปลว่าออกจากค่ะ ไหนๆก็พูดถึง leave แล้วนะคะ ขอพูดถึงคำว่า arrive arrive แปลว่ามาถึงค่ะ ลองมาทำเป็นประโยคดูนะคะ A bus leaves at 3. A bus leaves at 3. A bus arrives at 9. A bus arrives at 9 ก็แปลว่ารถออกเวลาบ่าย 3และมาถึงตอน 9 โมงค่ะ เวลาเรานั่งรถโดยสารประจำทางแบบนี้นะคะ รถเนี่ยก็มักจะจอดแวะพักตามสถานีต่างๆ ใช่ไหมคะ เพื่อให้เราเนี่ยลงไปยืดเส้นยืดสายบ้างเข้าห้องน้ำบ้างนะคะ เราเรียกสถานที่ที่รถไปจอดพักนะคะว่า stop over stop over เวลาจะนั่งรถแบบนี้นะคะ แน่นอนบางทีเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะ เราตกรถค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราใช้คำว่า miss a bus miss a bus miss นะคะ แปลว่าพลาดค่ะ ดังนั้น miss a bus ก็คือตกรถพลาดรถขึ้นรถไม่ทันค่ะ ในช่วงที่มีคนเดินทางเยอะๆแบบนี้นะคะ เราก็อยากจะอวยพรให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางโดยสวัสดิภาพ เรามักจะใช้สองสำนวนนี้นะคะ ในการอวยพรกันค่ะ สำนวนแรกนะคะ have a safe trip have a safe trip safe แปลว่าปลอดภัยนะคะ trip คือการเดินทางค่ะ ดังนั้นรวมๆแล้วเนี่ยแปลว่าขอให้เดินทางโดยปลอดภัย สำนวนที่สองนะคะคือ bon voyage bon voyage bon voyage นะคะมาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ แปลเหมือนกันเลยนะคะ ขอให้เดินทางโดยดีค่ะ วันนี้เราจะลากันด้วยประโยคฮิตค่ะ Happy New Year Happy New Year แล้วพบกันใหม่ที่ hedlomnews.com สวัสดีค่ะ